せっかくの休みだもの。目いっぱい楽しまなきゃ。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Code Geass Lost Story คลิปรีวิวตัวละครที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับตัวละคร สี่ ดาว หนึ่ง ตัวที่เรียกได้ว่าดีมากเลยในกรณีที่จะเอาไปปั้นระยะยาวอะนะ นั่นก็คือโคสกิคาเรน สี่ ดาวเวอร์ชั่นวันหยุดสบายๆ ตัวละครตัวนี้ผ่าน patch global กันไปแล้ว แล้วหุ่นส่วนตัวที่เหมาะกับเจ้าตัวก็มาพอดี นั่นก็คือตัวของกูเรนนิชิกิ ตัวละครตัวนี้จะเป็น สี่ ดาวไม่ limited นะครับ สามารถสุ่มธรรมดาออกได้ ใน tier ตัวละครเนี่ยอยู่ใน tier S บวกเลย โอเค เราก็มาดู status ของตัวละครกันเลยก็แล้วกัน ตัวละครของพี่จะอัพยังไม่สุดนะครับ แต่ว่า status ที่จะโชว์อยู่เนี่ยจะเป็น status ตอนที่เป็นเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็เปิด Awaken สิบห้า ซึ่งก็คือ Awaken ขั้นสุดท้ายแล้วนั่นเอง โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวละครนั้นจะเป็นประเภทล็อกเรือหรือว่าสายแท้งของเกมครับ เลือด แปดพันสองร้อยแปดสิบห้า กินคอร์สแปดบล็อกสาม defense rate หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จุดนี้สำคัญนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยจะเน้นค่า defense rate เป็นหลักนั่นเอง การโจมตีนั้นจะเน้นการโจมตีระยะประชิด โดยจะมี damage อยู่ที่ สามร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สังกัดโรงเรียนแอสฟอร์ด ไปต่อกันที่ตัวของ skill ครับ skill ที่ หนึ่ง ของตัวละครก็คือ ในตอนที่เราวางตัวละครลงไป หนึ่ง วินาทีแรก แล้ว skill จะวน loop ทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับ skill ก็คือจะเพิ่มการบล็อกของตัวละครขึ้นมา หนึ่ง บล็อกครับ ตัวละครนั้นจะมีค่าบล็อกอยู่ที่ สาม ก็จะกลายเป็นการบล็อก สี่ ระยะเวลาของการบล็อกนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วินาที ในตอนที่ skill เป็นเลเวล สี่ ถ้าใช้งานหุ่นส่วนตัว skill เลเวล ห้า ระยะเวลาของการบล็อกจาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วินาทีจะกลายเป็น สามสิบ วินาที หรือก็คือการบล็อกบวก หนึ่ง นั้นจะอยู่ตลอดเวลาตัวละครมันคือบล็อก สี่ ครับ แล้ว skill นี้ยังมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างด้วย นั่นก็คือลดความเสียหายจากการถูกโจมตี ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ด ครับ ใน skill เลเวล สี่ วิธีการหาค่าว่า damage นั้นจะลดลงเท่าไหร่ก็ยกตัวอย่างคือ ถ้าเกิดว่าศัตรูมีค่าโจมตีอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ ที เค เราจะเอา ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ด ไปคูณก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด เอ ที เค ครับศัตรูจาก damage หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัว skill เลเวล ห้า จาก ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ด จะกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เฉยๆ ไปต่อกันที่ skill ที่ สอง ครับ skill ที่ สอง ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราวางตัวละครลงไป หนึ่ง วินาทีแรกแล้ว skill จะวน loop ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีนะครับ skill จะเพิ่มค่า defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ใน field สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบเจ็ดจุดห้า วินาที ค่า defense ที่เพิ่มขึ้นนับจาก defense rate ของตัวละครนั้นๆเองนะครับ ตัวละครตัวนี้มีหน้าที่แจก buff ตัวนี้เท่านั้นครับ ทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนนั้นมีค่าการป้องกันที่สูงมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราใช้งานหุ่นส่วนตัวค่า defense rate ที่เพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลาจะกลายเป็น ยี่สิบ วินาที หรือก็คือ skill level ห้านั้นค่า defense จะอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ วิธีการใช้งานคาเรนเวอร์ชันวันหยุดเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ใช้หุ่นส่วนตัวเอาไปวางลง field จบแค่นั้นไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเว้ย วางลง field แล้วจบพอแค่นั้นเลย เดี๋ยวตัวละครนั้นจะป้องกันพร้อมกับแจกค่า defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเองครับ โอเค เราก็มาดูตัว gameplay กันเลยก็แล้วกัน อย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าคาเรนของพี่เนี่ยจะอัพไม่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเลเวลหกสิบ แต่รีวิวเอ็กต้าด่านนี้เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มั้งนะ <laughs> แหมไม่แน่ใจเหมือนกันหรอว่า โอเค เราก็จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยการบล็อกจะเป็นบล็อกสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางลงไป skill ที่หนึ่งก็จะทำงานก็คือจะกลายเป็นการบล็อกห้าครับ แล้วก็การเพิ่ม Defense Rate ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใน field ก่อนตัวละครตัวนี้นะครับ แปลว่าถ้าเราวางตัวละครตัวนี้ลงไปก่อนเพื่อนร่วมทีมก็จะไม่ได้ค่า Defense ครับ ตามนี้แหละนะ เราต้องวางลงทีหลัง หรือไม่ถ้าเราวางลงก่อนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะได้ค่า Defense ในตอนที่วน loop skill ยี่สิบ วินาทีแล้วเท่านั้นครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าของพี่จะมีการใช้งานกูเรนนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กูเรนเวอร์ชันนี้ แต่ขอแค่เป็นกูเรนเป็นพอครับ ใน patch ญี่ปุ่นเนี่ยกูเรนบินได้ก็เพิ่งไปนี่แหละว่า ส่วนของฝั่ง global เนี่ยกูเรนธรรมดาก็มาแล้วอ่ะเนาะ ขอแค่ใช้งานกูเรนเป็นพอนะครับ อย่าเอากาสโกกับบูไรไปใช้งานกับคาเรนเวอร์ชันนี้โดยเด็ดขาด เนื่องจากว่าแม่งไม่ดี คาเรนเนี่ยเหมาะกับตัวของกูเรนมากกว่าบูไรกับกาสโกนะ ตัวของบูไรกับกาสโกเนี่ยตัวละครน่ะ มันสามารถที่จะบล็อกได้จาก skill ของตัวละครก็จริงอยู่นะ แต่ว่าค่า Defense Rate เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็รวมไปถึง เอ ที เค หรือว่า Attack Rate เนี่ยมันก็ไม่สูงเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานจริงๆอ่ะเอาตัวของกูเรนดีกว่า เพราะว่ากูเรนเนี่ย เอ ที เค มันสูง รวมกับถ้าไม่ตายมันแรงกว่า ถ้าไม่ตายเนี่ยมันสามารถโจมตีศัตรูห้าตัวพร้อมกันได้ แล้วก็คูณ damage เพิ่มไปอีก ยกตัวอย่างเช่นอ่าตัวนี้ใช่ไหมก็จะบวก damage เพิ่มไป แปดพัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดพัน เนื่องจากว่า skill ยังเป็นเลเวลสามอยู่นะ ก็เลยจะบวกเพิ่มแค่นี้ครับ ในขณะที่ตัวของกาสโกเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้เพียงแค่ตัวเดียว การคูณก็น้อยกว่า แล้วก็ยังไม่มีบวก damage เพิ่มด้วยนะครับ damage มันเลยเบากว่า อย่างที่บอกเลยนะว่า เอ ที เค มันน้อยกว่า Defense Rate มันก็น้อยกว่าครับ เลยกลายเป็นว่าคาเรนเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันวันหยุดเหมาะสุดก็คือหุ่นกูเรน อย่าเอากาสโกกับบูไรไปใช้งานโดยเด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยตายห่าแน่นอน โอเค เริ่มเลย เนี่ยแหละนะ patch global เนี่ยก็ใครที่เล่นแล้วกูเรนมันมาพอดีใช่ไหมล่ะ เออ รู้สึกเหมือนจะเป็น patch ก่อนนี่หว่า เอาหุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนั้น เอาหุ่นล้วนๆอ่ะ หุ่นกูเรนเนี่ยยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับ แค่นั้นแหละ ยิ่งมีเยอะยิ่งดี ไอเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เราจะวางลงไปนะครับ
さっさと勝ち、その程度の攻撃。
อ่ะ skill ก็จะทำงานการบล็อกจะกลายเป็นบล็อกห้าแล้วก็เพิ่ม defense ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวของกูเรนตัวนี้ก็คือคาเรนคนนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางตัวละครอื่นๆลงไปทีหลังก็จะไม่ได้ นอกจากว่าต้องรอวน loop ยี่สิบวินาทีโอเคทำให้ดู นะเราวางซูซาคุลงไป defense rate ไม่เพิ่มนะครับ
うまく操縦できるかしら。
โอเค
ごめん、後のことお願い。
เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานไอตัวกาสโกอ่ะ เดี๋ยว เนี่ยถ้าใช้งานกาสโกกับบูไลอ่ะ
援護します。
เราสามารถบล็อกศัตรูได้เยอะก็จริงอ่ะนะแต่ว่าเราก็กำจัดศัตรูไม่ได้เหมือนกันไงเพราะว่า damage ในการโจมตีมันต่ำแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของกูเรนเนี่ย damage หลักๆมันมาจากถ้าไม่ตายบล็อกศัตรูได้เยอะพร้อมกับยังกำจัดศัตรูได้ด้วยพร้อมกันมันเลยจะดีกว่า แบบเนี้ย คือรอให้ศัตรูเนี่ยบล็อกมาเยอะๆสักสี่ห้าตัวเสร็จแล้วก็กดไม้ตายอัดโป้งเดียวจบไปเลยครับแค่นั้นแหละ ตัวของกัสโกกับบุไลมันทำไม่ได้ไง สุ่มหาหุ่นซะคาเรนอ่ะได้ใช้แน่นอนแหละกัสโกกับบุไลอ่ะช่างแม่งให้คนอื่นไปใช้ <laughs> เออแต่คาเรนเนี่ยจำเป็นสุดคือกัสโกไม่ใช่คาเรนที่จำเป็นกับกัสโกมีแค่คาเรนตัวนี้เท่านั้นแหละวะอืม ที่เหลือต้องเป็นกูเรนล้วนๆ
うんうん、ごめんね。足を引っ張っちゃって。私、ええ。くそ、一度下がるか。私の攻撃、止められるか。その程度の攻撃、効くか。そうですね。どんどん行くわよ。この力、ええ、一時撤退して体勢を立て直します。
เอ๊ปล่อยยาวแช่แป้งสุดๆ
私、うーん。
โอเคเร่งเวลาเลย
加減しよう。その程度の攻撃、効くか。このままいけますね。
เห็นไหมหน้าที่ของคาเรนวันหยุดเนี่ยหมดแล้วจริงๆวางเสร็จแล้วรอ skill วน loop อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นเวลเก้าสิบเก้าก็อย่างที่เราบอกไปนั่นแหละว่ามันวน loop ตลอดเวลานะครับเออไม่มีการติดเวลา cooldown ไอเนี่ย skill มันเลเวลสามกับเลเวลสองมันยังมีช่วงเวลาที่ skill มันหมดอยู่อืม แต่แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยมาแจก defense rate ให้เพื่อนล้วนๆเนี่ยตัวนี้ก็ได้ไปแล้ว อืม เนี่ยเพิ่มให้หมดแล้วอ่าตัวนี้ก็ได้แล้ว อย่างว่ารอ skill วน loop ยี่สิบวิเดี๋ยวก็ได้เอง
楽しんでくれてる？私も負けないから。
รอศัตรูมาออกันอยู่หน้าประตูอะ <laughs> แค่นั้นแหละ
ごめん、後のことお願い。そうですね。
そうですね。うまく操縦できるかしら。援護します。そうですね。うまく操縦できるかしら。
โคตรว่างขนาดไหนกันวะเนี่ย เออ จริงๆไม่ควรทำมาเลยแบบว่าเออเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย ถ้ามันเป็นด่านยากๆอะนะ หลักๆมันปลดออกไปเลยมากกว่า
程度の攻撃効くか。
อืม มาหมุนเล่นเฉยเลย ว่างจัดจริงๆ เอ็กต้าด่านนี้มันไม่ยากหรอวะ มารีวิวเฉยๆนะ ด่านชิวๆก็พอแล้ว
そうですね。どんどん私の攻撃。この力で一時撤退して体勢を立て直します。効くか。
เรียกว่ามามาเยอะไม่กลัว เริ่มจะกลัวละ มันเริ่มเยอะขึ้นจริงๆแล้ว อืม
何、手加減しない。その程度の攻撃。
อืมเยอะจริงๆ เยอะเรื่อยๆละ อ่ะ
私も負けないから。援護します。どれだけ敵がいようと
ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
ありがとう。負けない。
แต่แค่นี้ก็พอแล้วหรอวะจริงๆ
私。うーん。
อ่ะชิบหาย
やっとお出ましか。
กด skill ไม่ทันไปอันหนึ่ง ไม่เป็นไร
勝つ。私の攻撃止められるか。勝つ。くらえ。勝つ。立ち止まってる時間なんてない。うわー！負けるわけにはいかないからね。
พลาดไปตัวหนึ่งลืมกด skill ไม้ตายของโมเดส ช่างมันเถอะเนาะ แค่รีวิวตัวละครคาเรนนี่ว่าจะมายุ่งกับการเก็บให้มันครบทำไมในเมื่อเราก็เก็บครบไปตั้งนานแล้ว โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ กับคาเรนเวอร์ชั่นวันหยุด ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ใช้งานยากเลย แค่วางตัวละครลงไปจบแค่นั้นครับ รอตัวละครเนี่ยแจกค่า defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นพอ แล้วก็ตัวละครเนี่ยรอกดไม้ตายอย่างเดียวเป็นพอครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องมาปลดออกวางเสร็จปลดออกไม่ต้องปล่อยยาวแช่แป้งไปได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานหุ่นส่วนตัวจริงๆ มันก็สามารถแจกได้อยู่นะ แต่มันแจกน้อยครับ ใช้หุ่นส่วนตัวไปเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเป็น patch global เนี่ย หุ่นอย่างกูเรนก็เพิ่งมาเนาะ สุ่มไปเลยครับ กูเรนได้ใช้อีกยาวๆเลยแหละ กูเรนไม่จำเป็นต้องมีตัวเดียวก็ได้ มีหลายๆตัวก็ดีเหมือนกันครับ เพราะ damage กูเรนมันแรงจริงๆ แรงเวอร์วังอลังการ โจมตีหลายตัวพร้อมกันได้ แล้วคาเรนยังมีอีกหลายตัวเลยที่ยังไม่มาใน patch global ครับ ได้ใช้หุ่นกูเรนอย่างแน่นอนชัวร์ๆ สุ่มรัวๆ ให้มันได้สัก สามสี่ ตัวครับ ใช้งานอย่างเหลือเฟือเลย โอเค ในครั้งนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。